อากาศเย็นจนน้องแพรวารู้สึกสดชื่น คุณแม่ทำอาหารให้น้องแพรวา ส่งกลิ่นหอมหอมลอยทั่วบ้าน น้องแพรวาเลยสงสัยว่า เอ๊ะ คุณแม่จะทำอาหารโปรดให้น้องแพรวาหรือเปล่านะ พอน้องแพรวาเห็นกับข้าวบนโต๊ะ น้องแพรวาเลยทำหน้าบึ้ง ไม่เอาไม่เอาแพรวาไม่กินผัก แพรวาไม่ดื่มนม แพรวาจะกินไก่ทอด ในระหว่างนั้นคุณพ่อเดินมาพอดี แล้วได้ยินเสียงที่แพรวาพูด แพรวาทำไมไม่กินผักล่ะลูก กินผักเยอะๆนะลูก จะได้แข็งแรงเหมือนพ่อไง ไม่เอาไม่เอา แพรวาไม่กินผัก แพรวาไม่ดื่มนม แพรวาจะกินไก่ทอด ไม่กินผัก ไม่ดื่มนม ร่างกายเราก็จะไม่แข็งแรงนะจ๊ะลูก และจะทำให้ท้องผูกด้วย ไม่เอาไม่เอาอ่ะ แพรวาไม่กินผัก แพรวาไม่ดื่มนม แพรวาจะกินไก่ทอด คุณแม่ทนเสียงรำคาญของน้องแพรวาไม่ไหว จึงต้องไปทำไก่ทอดให้ <sighs> เบื่อแพรวาจังเลย เมื่อไหร่จะกินผักกับเขาสักทีนะ อ้าว แพรวา ทำไมไม่ไปล้างมือก่อนล่ะลูก ต้องล้างมือก่อนทุกครั้งก่อนรับประทานอาหารนะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเรา ค่ะแม่ แล้วจำเจ็ดขั้นตอนที่แม่สอนได้ไหม จำได้ค่ะ ขั้นตอนแรกคือขนมถั่วแปบนะคะ ขั้นตอนที่สองคือขนมชั้นค่ะ ต้องทำทั้งสองข้างใช่ไหมคะคุณแม่ ใช่จ้ะ ขั้นตอนที่สามคือขนมสอดไส้ค่ะ ขั้นตอนที่สี่คือขนมซาลาเปานะคะ ขั้นตอนที่ห้าคือขนมทองม้วนค่ะ ขั้นตอนที่หกคือขนมจีบนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือขนมโดนัทค่ะ แพรวารีบไปล้างมือ และมากินไก่ทอดอย่างเอร็ดอร่อย หืม คุณแม่คะ อร่อยจังเลยค่ะ อร่อย อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ คุณแม่ ทีหลังทำมาให้แพรวาเยอะๆเลยนะคะ แพรวาชอบกิน จ้ะลูก แต่ยังไงยังไง แพรวาก็ไม่ยอมกินผักและดื่มนมอยู่ดี เรื่อยๆมาจนวันกระทั่งเปิดเทอม เช้าวันเปิดเทอมนี้แพรวาตื่นเช้าขึ้นมาว่าจะตั้งใจเรียน โอ๊ยปวดท้องจังเลยอ่ะ เป็นอะไรเนี่ย แพรวารีบไปเข้าห้องน้ำ เป็นอะไรเนี่ยถ่ายไม่ออกปวดท้องจังเลย แพรวาเร็วๆเข้าลูกเดี๋ยวจะไปโรงเรียนสาย ค่ะแม่ แพรวาเดินออกมาไม่กล้าบอกคุณแม่เรื่องที่ถ่ายอุจจาระไม่ออก หรือเรื่องที่ไม่ยอมกินผัก แพรวาเร็วๆเข้าลูกเดี๋ยวจะไปโรงเรียนสาย ค่ะแม่ แพรวารีบไปแต่งตัวเพราะว่าอยากไปโรงเรียน คุณพ่อไปส่งแพรวาทุกเช้า ตั้งใจเรียนนะลูก เดี๋ยวตอนเย็นพ่อจะมารับ ค่ะพ่อ สวัสดีนะคะ แพรวารีบไปเก็บกระเป๋าและมาเล่นกับเพื่อนๆ สนุกจังเลย อืม แล้วเสียงระฆังขึ้นพอดี เป้งเป้ง เด็กๆจ๊ะ จัดแถวได้แล้วจ้า อ้าว แพรวา เทอมที่แล้วยังไปยืนอยู่ตรงนู้นอยู่เลย แล้วเทอมนี้ทำไมมายืนอยู่ตรงนี้ล่ะ แพรวาเลยสงสัยว่า เอ๊ะ หรือตัวเราจะเล็กลงนะ เพื่อนๆตัวสูงขึ้น ชั่วโมงบ่ายคุณครูให้วิ่งแข่งกัน แพรวาไม่ชอบวิ่งเลย วิ่งทีไรแพ้เพื่อนทุกที <sighs> วิ่งอีกแล้ว เตรียมตัวจ้ะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม แพรวาพยายามวิ่ง วิ่ง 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 วิ่งทีไรแพ้เพื่อนทุกที เย้ ถึงเส้นชัยแล้ว เย้ ดีใจจังเลย แพรวาก็ยืนร้องไห้ <laughs> และแล้วเพื่อนๆก็มาหัวเราะเยาะแพรวา ฮ่าฮ่าฮ่า แพรวาไม่โตผอมโซตัวเล็ก แพรวาไม่โตผอมโซตัวเล็ก ฮ่าฮ่าฮ่า ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าตอนพักกลางวัน แพรวาชอบเอาผักให้เพื่อน อ้าว แพรวาไม่กินผักอีกแล้วเหรอ เอามาให้ฟ้าสิ ฟ้าชอบกินผัก ได้เลย เอาไปให้เยอะๆเลยนะ เอาไปให้หมดเลยได้ยิ่งดี ฉันจะกินไก่ทอดกับไส้กรอก ชั่วโมงสุดท้าย คุณครูสอนเรื่องผักผลไม้มีประโยชน์ นักเรียนทั้งหมดเตรียมตัว ทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีจ้ะเด็กๆ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องผักผลไม้มีประโยชน์นะจ๊ะ เด็กๆรู้ไหมจ๊ะ ผักนะ จ๊ะช่วยไปบำรุงสายตาของเรา ผลไม้ก็ดีนะจ๊ะช่วยไปบำรุงสะบำรุงผิวพรรณของเราจ้ะ จะได้ขาวๆสวยๆเหมือนครูไงจ๊ะ แพรวาเลยยกมือถามคุณครูขึ้นมาว่า ครูคะ ถ้าแพรวากินผักและดื่มนมเป็นประจำ แพรวาจะตัวสูงขึ้นไหมคะ ตัวสูงขึ้นสิจ๊ะ ร่างกายของแพรวาก็จะแข็งแรง เด็กๆจ๊ะ เด็กๆต้องกินผักและดื่มนมเป็นประจำนะคะจ๊ะ อย่างน้อยวันละสี่ร้อยกรัมจ้ะ แพรอ้าว หมดชั่วโมงแล้ว คุณครูไปสอนห้องอื่นก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ นักเรียนทั้งหมดเตรียมตัว ทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู แพรวากลับบ้านไปเลยไปบ่นให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง คุณแม่คะ คุณพ่อคะ แพรวาถูกเพื่อนล้ออีกแล้วค่ะ แม่บอกแล้วไงให้กินผักและดื่มนมร่างกายของแพรวาจะได้แข็งแรง จริงๆนะลูก ร่างกายของลูกจะได้แข็งแรงเหมือนพ่อไง ค่ะ แล้วคืนนั้นแพรวาหลับไปพร้อมความอ่อนเพลีย แพรวาฝันว่าตัวเล็กลง เล็กลง เล็กลงกว่าเพื่อนๆ เพื่อนๆและคุณครู และพ่อแม่พากันมาหัวเราะเยาะแพรวา ฮ่าฮ่าฮ่า แพรวาไม่โตผอมโซตัวเล็ก แพรวาไม่โตผอมโซตัวเล็ก ฮ่าฮ่าฮ่า แพรวาตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจและรีบไปดูตัวเองที่กระจกเงา เฮ้ย ดีใจจังเลย ไม่ตัวเล็กลงอย่างในฝัน แพรวาลงไปในห้องครัว แล้วลองกินผักดู คุณแม่คะ ผักอะไรคะ อร่อย อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ ผักบุ้งไงจ๊ะลูก ช่วยไปบำรุงสายตาของเรา อืม คุณพ่อคะ นี่อะไรเหรอคะ อร่อย อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ นมสดจ้ะลูก ช่วยทำให้ลูกร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ อืม ตั้งแต่นั้นมาแพรวาก็กินผักและดื่มนมมาตลอด